สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ Space Cab Hi-Lander L นะครับ สองจุดสอง Ddi MaxForce นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ วันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เนี่ยครับ จะพาชมนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นโบไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ถือว่าแรงขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ขับง่ายขับสบายต้องคันนี้เลยนะครับ มาดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ตั้งแต่ไฟหน้านะครับ แอล อี ดี นะครับ พร้อมไฟเรไลท์ในโคมเดียวกันนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ แล้วก็ช่องระบายอากาศ Air Curtain นะครับ นี่ครับ ติดตั้งมาที่ซ้ายขวานะครับ กระจังหน้า T Dimension นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ พาชมโฉมนะครับ รถเดิมๆจาก เนี่ยเป็นโป่งล้อกว้างนะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กสีบรอนซ์ นะครับ ขอบ สิบเจ็ด หก ก้านนะครับ แล้วก็โลโก้อีซูซุเป็นสีเงินนะครับ ยางเป็นตัวสูงนะครับ Bridgestone Dueler นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีนะครับ นี่ครับ เขียนคำว่า Highlander ที่ตัวแก้มนะครับ เสาอากาศจะอยู่ด้านบนนะครับ มาดูด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็จะมีกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็บันไดข้างนะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ ที่เหยียบขึ้นพอจับ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมให้ครับ แล้วก็ภายในรถนะครับ นี่ครับ แผงข้างจะเป็นผ้านะครับ แล้วก็ภายในเป็นดีไซน์แบบมิอุระดีไซน์นะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับ มีแอร์พร้อม แล้วก็มีจอสัมผัสสะดวกสบายนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เชื่อมต่อมือถือได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้ แปด สปีดนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า smooth ขึ้นนะครับ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจออโต้นะครับ แล้วก็เบาะผ้านะครับ เบรกมือตรงกลาง แล้วก็มีที่วางแก้วให้นะครับ ขออนุญาตพาชมช่วง cab นะครับ นี่ครับ เปิดให้ชมนะครับ cab ก็ถือว่ากว้างอยู่ครับ เรามีเบาะ cab ให้อย่างดีโซฟานะครับ ใต้เบาะก็จะเป็นที่เก็บเครื่องมือแม่แรงนะครับ ตัวนี้ครับ ฝาถังด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ชุดไฟท้ายนะครับ ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เปิดให้ชมนะครับ กันชนท้ายตัวนี้จะเป็นแบบ built-in นะครับ ก็สามารถแต่งได้ถอดได้นะครับ ชุดฝาท้ายนะครับ แล้วก็มีมือจับกล้องหลังนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ใหม่ที่ตัวโลโก้นะครับ สองจุดสอง Ddi MaxForce นะครับ ภายนอกจะใหม่แค่ตรงนี้นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ชุดไฟท้าย นี่เปิดให้ชมนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ครับเป็นสีลูไซนะครับ ตัวล้อแม็กเนี่ยพาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นล้อแม็ก สิบเจ็ด นะครับ หก ก้านนะครับ นี่ครับ เป็นรถยกสูงนะครับ ไฟเบรกนะครับ ไล่ฝ้านะครับ มีพร้อมเลยนะครับ บันไดข้างมีให้พร้อม มาดูด้านผู้ขับขี่นะครับ นี่ครับ แผงข้างเป็นผ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกไฟฟ้า ปุ่มกระจกข้างมีให้พร้อมนะครับ เบาะผ้านะครับ ตัวนี้เลื่อนได้เอนได้นะครับ แล้วก็ภายในนะครับ นี่ครับ คอนโซลกลางนะครับ ชมเกียร์อีกครั้งหนึ่งครับ เป็นเกียร์ออโต้ แปด สปีดนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยพร้อม multifunction นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีกุญแจรีโมทให้พร้อมนะครับ auto stop start นะครับ ปุ่มปรับไอเสียนะครับ มาพร้อมเลยนะครับตัวนี้ครับระบบการลื่นไถลนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับอีซูซุใส่ให้มาเต็มเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับรถเดิมๆนะครับ สองจุดสอง MAXFORCE นะครับในรุ่น Highlander L เกียร์ออโต้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของดาวน์ต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือติดต่อที่ Facebook YouTube TikTok สมนึก isuzuonline นะครับเบอร์มือถือและไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมผมมากครับ